สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับ โปรเจกต์ยักษ์ของเรานะทุกคนนะ ผมจะเริ่มจากการสร้างโมเดลตัวนี้ก่อนครับ ตัว Half Stack ตัวนี้นะ เราจะได้เอาไปใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปแบบประกอบ เป็นส่วนข้างล่างของรถเลยนะครับ ตัวแชสซีนะ นี่ครับ เราก็ เอาเครื่องปั้นโมเดลของเราวางไว้แบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็สั่งปั้นโมเดลออกมาเลยครับ ตั้งชื่อว่า ตัวโมเดลทีแรกเราจะใช้ เอ็ม ดี นะโมเดล แชสซีนะครับ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง กด make นะครับ เราก็จะได้บล็อกตัวนี้มานะ อ่ะ ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง เสร็จแล้ว ตอนนี้ถ้าสมมุติเรากดวางเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับ สีอ่าเทาๆทื่อๆนะ ผมจะลองปั้นเป็นโมเดลดูมันจะมีความต่างกันอยู่ครับ ถ้ามันไม่ต่างเราก็จะไม่ทำนะ แต่ถ้ามันต่างเราก็จะทำนะ นี่ครับ เครื่องปั้นโมเดลนะ Custom Model นะครับ กด Confirm นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวที่เรามีเนี่ย ตั้งชื่อว่า อ่า เอส ซี ศูนย์หนึ่ง พอเริ่มต้นมามันมันจะลอยๆนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าทำไมเวลาใส่เข้ามาใหม่แล้วมันจะลอยจากพื้น ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ลอยอยู่นิดนึงนะ ต้องยี่สิบห้านะครับ เอส ซี ศูนย์สอง นะครับ ย้ายขึ้นมาครับ อ่ะ เจ็ดสิบห้า นะ ตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกพอดีนะครับ แล้วเราก็ค่อยลบ เอส ซี ศูนย์หนึ่ง ไปครับ หรือ hide ไว้ก็ได้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาดูนะ สร้างให้เป็นบล็อกนะครับ ใช้ชื่อว่า อี เอ็กซ์ เอ็ม ดี ครับ แชสซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรานะ เห็นไหม ทีนี้ลองมาดูครับ ความต่างนะ เวลาแปะครับ เออ เบี้ยวนิดนึงนะ เบี้ยวนิดนึง เอาหมุนสีแดงไปร้อยแปดสิบนะครับ ลองดูนะ ล็อกครับ confirm นะ อ่ะ เนียนสวยแล้วครับ เนียนสวยละ อ่า นี่นะครับทุกคนครับ ผมจะให้ดูความต่างนะ สำหรับบล็อกที่เราสร้างออกมาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ miniature block นะครับ ที่เราใช้ไอตัวสร้างโมเดลสร้างออกมาเนี่ย กับอีกอันหนึ่งเครื่องปั้นโมเดลปั้นออกมานะครับ อันนี้เป็น อ่า custom model นะ สองอย่างนี้จะแตกต่างกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือสีนะทุกคนนะ เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยสีมันจะทึมๆหน่อยนึงครับ เออ แต่ว่าตัว ที่ ออกมาจากเครื่องปั้นโมเดลสีมันจะแปรดมากครับทุกคนเห็นไหมสีมันจะแปรดมากแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนไหนที่มันเรืองแสงได้มันจะเรืองแสงครับ แต่ว่าส่วนเนี้ยมันจะไม่เรืองแสงครับ มันจะเป็นแค่สีเหลืองโง่ๆครับ เออ นี่คือความแตกต่างนะ อันดับที่สองก็คือตัวนี้ครับ มันจะวาง circuit ลงไปไม่ได้ครับ พวกปุ่มพวกคันโยกอะไรเงี้ยวางไม่ได้ครับ ตัว custom model นะ แต่ว่าไอตัวนี้วางได้ครับเห็นไหม ถึงแม้ว่าไม่เจอมันก็ลอยอากาศแบบนี้ครับเนี่ย มันสามารถแปะของได้ครับ เออ นี่คือความต่างนะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้งานให้ถูกอย่างนะ ใช้งานให้ดีครับ ดังนั้นไอตัวที่เราจะทำแชสซีนะทุกคนนะ เราอ่าจะวาง circuit ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนครับ เราจะใช้ custom model แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง create plugin ครับ ที่เป็นบล็อกธรรมดานะ เพราะฉะนั้นผมจะ add block เข้าไปครับ ผมก็เพิ่ม new นะ create new block นะครับ อ่าใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวรั้วหินนะรั้วหินนะครับ เป็นแบบนะ เพราะว่าเราอยากจะได้แบบใช้อีเตอร์ในการขุดออกนะครับ ผมก็กด confirm เข้ามาเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อมันครับ บี แอล ครับ S C H A คาคา บี แอล คาขีด S C H A S I S ชัด C นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เลือกโมเดลนะครับ จากใน current map ก็ได้นะ ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใช้ที่เป็น miniature นะทุกคนนะ จะได้วางของได้นะครับ โอเค attribute นะ ป้องกันแรงระเบิดได้ ห้าร้อย ป้องกันแรงระเบิดได้ สามร้อย เผาไหม้ด้วยครับ ผมอยากให้มันไหม้ไหม้ได้นะทุกคนนะ ไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไหม้เหมือนไม้เลยนะ ไม่ต้อง drop ของครับ ไม่มีเรืองส่งเรืองแสงนะครับ Save as new template ครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ add เข้ามาครับ แบบนี้นะ แล้วก็กด enter game ครับ ปุ๊บ มันจะได้โหลด map ใหม่นะทุกคนนะ แล้วเราก็เอาของเราที่เราได้มาครับเอามาแปะครับ มันจะอยู่ใน edit นะทุกคนนะ นี่ นี่ครับ แล้วเราจะทุบข้างล่างได้แล้วนะตอนนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวส่วนข้างหน้าหรือว่าส่วนอื่นๆนะทุกคนนะ ตรงไหนที่มีเรืองแสงหรือว่าแชสซีด้านบนนี่เราอาจจะทำเป็นโมเดลนะ เราทดสอบหน่อยครับว่าติดเครื่องยนต์ได้หรือเปล่านะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ครับ อ่า เอาใช้ตัว control ก็ได้ เราลองแปะด้านข้างดูนะว่าแปะได้ไหมครับ นี่แปะได้นะ แปะได้นะ ใช้ได้นะ โอเค อย่างน้อยเรามีที่สำหรับซ่อนวงจรได้แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นรถที่เหลือก่อนนะทุกคนนะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะครับ เออ เมื่อวานให้เพื่อนมาช่วยช่วยได้เยอะเลยนะรถเสร็จไปหนึ่งคันเดี๋ยวเราจะเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนมาช่วยดีกว่านะทุกคนนะจะได้ง่ายๆนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับทุกคนครับเราต้องทดสอบก่อนว่าถึงเวลาใช้งานจริงอ่ะรถมันจะใช้งานได้จริงครับ เออ เราต้องลองใส่วงจรแล้วก็ลองเชื่อมของดูก่อนนะ เพราะถ้าเกิด ถึงเวลาใช้งานจริงใช้ไม่ได้ขึ้นมานี่ยุ่งนะผมบอกเลยนะ เชื่อมตรงนี้มาตรงนี้ครับเฮ้ยไม่ใช่จะเชื่อมอ่า เสร็จแล้วเชื่อมตัวนี้ครับ เข้าไปสู่ บานพับทั้งหลายนะ แล้วก็อย่าลืมครับหันด้านมันนะหันด้านอันนี้หันด้านข้างครับหันด้านข้าง ไม่รู้ถูกทางหรือเปล่าเนี่ย คลิกหนึ่งทีจะเป็นด้านนี้โอเค อ่าโอเคครับพับได้นะ เราต้องดูก่อนว่าเอออย่างน้อยมันพับเก็บปีกได้ไอ้นี่ด้านผิดด้าน มันก็ยังอุตส่าห์พับได้เนี่ย อ๋อมันพอดีนี่มันพอดีนี่มันหนึ่งหนึ่งช่องพอดีครับ ปั๊บโอเคครับ เวลาอยู่ในโหมดวิ่งจะเป็นโหมดนี้นะโหมดไอพ่น ลองวิ่งดูครับปืด โหมดไอพ่นปืดโอ้โห อาจจะเป็นเพราะตอนนี้รถมันเบาอยู่นะทุกคนนะเออนี่โหมดหุบมันก็วิ่งได้นะแต่พอโหมดกลางปีกแล้วไอพ่นมันหน้ามันขวิดนะโอ้ เออ บางทีมันพลิกนะแต่อาจจะเป็นเพราะมันเป็นไอ้นี่ไงมันเบาอยู่ครับเราใช้ วูในการทำนะขนแกะนะเดี๋ยวรอเราทำจริงๆอาจจะดีกว่านี้นะทุกคนนะ ตอนนี้เอาทดสอบว่ามันกางปีกได้สวยงามหรือเปล่าแค่นั้นก็พอนะครับอ่ะดู คาสามครับดูรถคันที่สามนะ นี่ครับ <laughs> เออเขาท่าอยู่นะเขาท่าอยู่นะ มันก็ดูเท่นะแต่ตอนใช้งานจริงนี่ จะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะทุกคนนะ ปริมาณปีกนี่เดี๋ยวเราปรับได้ครับเดี๋ยวเรา ค่อยดูว่าทำยังไงไม่ให้มันคว่ำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอเราปั้นโมเดลเสร็จก่อนเพราะงานงานหลักจริงๆคือการปั้นโมเดลที่จะยากนะครับ ส่วนคันสุดท้ายนะครับ อืม คันนี้ก็สวยนะเนี่ยพอกางออกมาแล้วแบบนี้ครับ ตำแหน่งปีกตำแหน่งอะไรสวยงามครับ ใช้ได้นะ ผมไปซื้อไอ้นี่มาด้วยแหละทุกคน เนี่ยเก้าร้อยเพชรครับตัวแขนกลยืดออกมาอยากให้มันยืดหนึ่งบล็อกได้นะแต่สุดท้ายไม่ได้ใช้ครับ มันแปะยากเพราะว่ามันชอบไปเชื่อมกับตรงนั้นตรงนี้ครับอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ จะทำปีกเล็ดลอดมาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันก็จะมาเชื่อมกับไอพ่นตรงนี้ครับเออแล้วมันก็จะติดกันไปอีกเราต้องแบบพยายามทำเป็นช่องว่างๆครับเพราะฉะนั้น ด้านบนนี่เราอาจจะปั้นเป็นโมเดลครับเพราะตรงนี้เราต้องการให้มันเป็นช่องว่างหมดเลยนะ ช่วงจังหวะเปิดให้เพื่อนเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะตกแต่งกันชนไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เออ ใช้เป็นพาหน้านะ ใช้เป็นพาหน้าครับ แปะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ ไม่ดีกดย้อนกลับได้นะทุกคนนะ ย้อนกลับได้ หรือเอาเท่ากันจะดีกว่า อืม เอาเท่ากันจะดีกว่า เวลาเราใช้ไอ้แปรงนี่ถนัดมันก็จะ สบายสบายหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ยกขึ้นมา อ่ะ โอเค การชนเสร็จไปหนึ่งคัน ค่อยๆทำไปทีละนิดแบบนี้แหละทุกคนนะ เดี๋ยวเวลาเพื่อนเรามาช่วยเราจะได้แบบง่ายๆครับ อยากได้แบบเฉียงๆแหลมๆให้มันเหมือนอ่า ฟันฟันสัตว์นะ ให้มันเหมือนอ่าฟันมดอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากบล็อกนี้ครับ ไม่ให้เกินบล็อกนี้นะ ใช้ลากเส้นครับ ลากมาจนถึงตรงนี้ เอาโหมดสองก่อน ลบก่อน จะได้วางง่ายๆครับ แล้วค่อยวางโหมดหนึ่งครับ แล้วก็ใช้พาหน้าลบด้วยนะ เราอยากให้มันเฉียงๆครับทุกคน อ่า แบบนี้ครับ จังหวะเติมนี่เริ่มคิดถึงเพื่อนๆละ เออ เพื่อนๆอยู่นี่เติมเร็วมาก อืม แล้วก็ลบส่วนนี้ทิ้งไปเลยครับ แบบนี้ครับ สีเทาครับ อืม แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ เอ้ย มันดูเหมือนแบบชุดเกราะนะ ใช้ได้ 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 เสร็จแล้วตัวนี้นะ กลับด้านกันนะ ทุกคนนะ บนล่างนะครับ ผมจะใช้วิธียกมันขึ้นครับ อ่า ยกขึ้นมาวางแบบนี้นะ แล้วก็วาดเส้นนะ เหมือนเดิมนะครับ สีส้มนะครับ คราวนี้นะ เดี๋ยววาดไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปชวนเพื่อนมาเติม อ่า เติมที่ว่างๆทีหลังนะทุกคนนะ ลากมาครับ แบบนี้ครับ มาให้ชิดกันแบบนี้นะ ชุบครับ มัน มันตีที่หนึ่งมันแตกที่หนึ่งครับ ตอนเนี้ยมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะเซิร์ฟมันใหญ่หรือมันแหลกมันอะไรยังไงเนี่ย เออ เสร็จแล้วก็ทำการ extrude ครับตัวนี้นะ เอาไฟมาด้วยนะครับ อ่ะแบบนี้ครับแล้วดึงออกมาด้านนี้ครับหนึ่ง สองครับพึบพึบครับ ตรงนี้ที่เกินเลยก็เติมเข้าไปครับ อ่ะ <laughs> พอใช้นะพอใช้นะทุกคนนะ ส่วนที่ขาดเหลือหรือต้องทุบหรืออะไรยังไงนี่เดี๋ยวค่อยหาเพื่อนมาช่วยทำครับทำคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะ เติมไปก่อนครับ เออเราทำอย่างนี้ไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันครับเพราะตอนที่ชวนเพื่อนมาทำรอบแรกอะ่ะ ถึงจังหวะทุบครับ เราไม่ได้อยู่ดูไงเราก็ไปทำทางอื่นครับ แล้วเขาก็ ทุบกันลำบากอะ่ะไม่รู้จะทุบยังไงดีนะ นี่ครับผมก็จะวางเป็นแนวๆแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนนะเออแล้วเดี๋ยวค่อยหาคนมาช่วยทุบอีกทีนึงครับ อ่ะ เราลากคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนนะทุกคนนะคันนี้นะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวต้องหาคนมาช่วยทุบครับทำคนเดียวรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยล้าครับเออเหนื่อยอ่อนแล้วก็มันมันท้อเลยครับเออผมเข้าใจแล้วเวลามีคนบอกว่าพี่ผมท้อจังเลยเนี่ยมันรู้สึกยังไงครับตอนเนี้ยเริ่มท้อแล้วจริงๆ เออเหมือนมันเยอะครับเดี๋ยวเราต้องหาคนมาช่วยแล้วล่ะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ